สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ
สวัสดีครับเอาผมมายกของเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อได้มายกของหน่อยวันนี้จะพาอันนี้มาชิมร้านลาบป้าไหล่ อีพี
อ๋อ
ที่สิบหก
อ๋ออ่ะ
คือถ่ายมาแล้วถึงสิบหก อี พี อันแน่
อ๋อ
สุดยอดไหม
สุดยอด
วันนี้ก็เอาอันแน่มาใช้งานต่อครับวันนี้เราจะเอาดีวัวไปส่งเมื่อวานนี้เต็มนี่นะหมดเกลี้ยงนะ
เหรอ
วันนี้ป้าไหล่สั่งสี่สามลังบอกป้าไหล่บอกว่าสั่งน้อยสั่งมากเดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวจะหายคิดถึงเดี๋ยวโรงเรียนไม่มาหา
อ๋อ
วันนี้ไหนๆก็จะมาจะพาเนี่ยมากินนี่ด้วย ลูหมู
ค่าจ้างแพงนะ
คนนครปฐมไปกินนะลูหมูนี่
โธ่ผมกินตั้งแต่เล็กๆแล้วแต่ว่าผมเรียกว่าลาบเลือด
ใช่ไหม
ใช่
เอาไหนๆก็ไหนๆนี่
กี่ลัง
อันนี้ดีวัวโรงเรียนแล้วก็ที่เป็นลังนี่ขวดใหญ่ใส่ลังนี้มาแทน แต่ว่าขวดเล็กเนี่ยเดี๋ยวเราไปส่งตามร้านค้าที่เขาสั่งออเดอร์มานะครับก็ช่วงนี้ดีโรงเรียนมาแล้วนะครับใครสั่งสั่งได้แพ็คละสองร้อยสี่สิบบาทเนี่ย
อ๋อ ร้านร้านนี้เอากี่กี่แพ็ค
เขาเอาขวดใหญ่เลยเขาเอามาปรุงเอามาปรุง
โอ้ เอามาทำอาหารเลยนะ
มาใส่ลาบปลาไหลเลย
โอ
ที่นี่ถ้ามาตอนนี้คนเต็มนะไม่มีที่นั่งนะ
้ กำลังดูอยู่รถเต็มเลยอ่ะไม่มีที่จอดเลย
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปอันนี้ช่วยช่วยช่วยผมอุ้มไปสักลังหนึ่งกันเดี๋ยวให้น้องมาช่วยเดี๋ยวตรงไหน
อ่าอ่ามามา มามาเอาเอาไปกี่ลังอ่ะเดี๋ยวช่วยยก
เอาเอาเอาสามลัง
สามลัง
เอาเต็มนี่ครับปลาไหลอยู่ก่อนเอาปลาไหลสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ปลายูทูบเบอร์นครปฐมมาชิมลาบ
ว่าอะไรสวัสดีครับ
ลาบปลาไหล
ครับ
มากินลูกตัวเองวันนี้ลูกค้าเต็มกว่าครับวันนี้
โอ้มีตีหนังอ่ะ มีลัง
โอ้ยข้างๆก็เต็ม
ตีหนังสกามะ
ตะกี้มารถตู้นึงมีที่นั่งเลยโอ้ครับเดี๋ยวไปเลือกไปเลือกที่นั่งดูอันนี้ไป
อ๋อ ครับ
มีมีว่ะ
ที่นี่ ตรงนี้นะตรงนี้ข้างหน้าเลยนะมาดูเมนูกันหน่อยมาครับมาดูเมนูที่นี่หน่อยนะครับลาบควายหกสิบบาทลาบหมูห้าสิบบาทลาบปลาหกสิบบาทกับลูหมูแค่สี่สิบบาทเองนะครับ มาร้านนี้กับข้าวไม่แพงนะส้มตำสามสิบบาทเองครับ ร้านลาบป้าไหล่เนาะขายดิบขายดีถ้ามาตอนสิบเอ็ดโมงเลยตอนเที่ยงเนี่ย
อืม
อาจจะไม่มีที่นั่งนะ มีมีหยุดวันหยุดวันไหนครับ
พูดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
หยุดทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์มาวันเออเออ
หน่อยอยากอยากอยู่ใกล้ป้าไหล
ได้เลยค่ะถ่ายเลยค่ะ
เออ อยู่กับแม่เลี้ยงไหล
เฮ้ยจะได้รวยอย่างนี้บ้างไง
ครับชวนอันแน่มากินบอกร้านลาบปลาไหลอันแน่บอกฮะปลาไหลเหรอกินปลาไหลเหรอ
นึกว่าปลาไหลครับเลยลองเลยไม่รู้ไงก็เลยแบบว่าบอก
เออ ถ้ามาที่นี่พื้นพลาดมาได้เลยนี่ต้องกินอย่างปลาไหล
ปลาไหลขอดูหน่อย
มันมีหลายอย่างเนาะ
ปลาไหลขอดูได้ไหมครับเนี่ยอยากดู
ได้ค่ะ
คือ
มันจะหมดแล้วนะเจ้า
โอ
โอ้
นี่เป็นเครื่อง
้ย
อันนี้เป็นเครื่องในลวกเจ้า
ในเนาะ
โอ
อันนี้เป็นเครื่องในดิบ
้ อ๋อข้างในลวกข้างในดิบ
อืม
แก้วหมดเออมันคอหมดไปแล้วเนี่ยกำลัง
เออ
อ๋อ
กำลังใส่นี่คือลุงเด่น
เอออันอันนี้มันจะกินมันคอมีก็เนี่ย
อ๋อ เอออยากกินมันคอเนี่ยอยากกินอยากกินมันคออ่ะอันนี้ใช่ใช่ไหมครับ
เนี่ยหมดไปละอันนี้ใจนี่หนังมัน
โอ
หนังติดมั้น
หนังติดมัน
พลาดเลย อยากกินมันคอมากเลย
คือคือเรามาสายไงเรามาบ่ายโมงไง
อย่างละกะละมังอ่ะทุกวันมันก็จะหมด
เพราะ คือเดี๋ยวบอกก่อนที่ผมผมผมรู้นะเพราะว่าพ่อผมทำให้กินบ่อยๆแต่ละส่วนที่ที่กินบ่อยๆคือมันคอแล้วก็เอาเลือดใส่บ้านผมเรียกลาบเลือดไง
อ่า คนนครปฐมกินนะกินลูกหมูเหรอ
กิน ลาบเลือดบ้านผมเรียกลาบเลือด
อ่า
นะครับ
อ๋อ
ครับ
บ้านนี่ก็มีลาบเลียดนี่มีหยาง
แต่คนละอย่างใช่ไหมป้าอ๋อคนละอย่าง
คนละอย่าง
อืม
อ๋อ
ถ้าอีห้องรูถ้าลาบเลียดมันจะคุ้นหน่อยนะคะ
อ๋
ครับ
จะ
อืม
คนละอย่างกันเนาะ
วันนี้เราสั่งลาบหมูด้วยนี่นี่ไปละลูกนี่ของเราหรือเปล่านู่นนะ นี่ครับลูกหมูไปแล้วครับเนี่ย
นี่อ๋อ
เนี่ย เดี๋ยวพาไปชิมแล้วแล้วก็ร้านลาบป้าไหล่เนี่ยข้อดีของแกคืออันนี้
ครับ
สั่งแล้วไม่นาน คือคือเขา
เร็วนะ
เขามืออาชีพอะขายมานานครับเพราะลูกค้าเยอะ
ดูดิเขาพร้อมมากเลยแล้วก็คือค่ะอืมขายหม้อที่สองแล้วยังงงเลยอ่ะเร็วมากหม้อที่สองก็จะหมดแล้ว
ไว เยอะเยอะเสียดายไม่มีมันคอเนี่ยหน้าตาของลูกครับดู
อ๋อ
นี่แหละครับ ลูหมูเห็นไหมเนี่ยลูหมู เป็นเลือดสดๆนะ กินคนละถ้วยเลยเห็นไหมเนี่ยสดๆอย่างนี้นะครับสดเข้าไปแล้วก็กินกับมันคอ
ครับ
กินกันจริงๆมันจะมี มันดิบแต่มันมันหมดนะแล้วก็กินกับผัก
อ๋อมีน้ำดิบด้วยเหรอ
แล้วก็เอาใครชอบก็เอาหมี่ใส่กินกับพริกแห้ง
เนี่ยผมจะลองกินผมไม่เคยกินหมี่
ได้เดี๋ยวว่าแล้วก็ลุยกันเลยไหม
เอาเลยดิอย่ารอ
มาแล้วครับนั่งแป๊บเดียวนะนี่อีกเมนูหนึ่งครับนี่สำหรับคนอยากกินอาหารเหนือคืออาหารเขาเยอะมากนะเมนูครับเขียดทอดครับ ดิ่งพระสุธานะ
นี่
แล้วนี่อาหารเหนือแท้ๆครับ
แกงฮังเล
แกงฮังเลเนาะแกงฮังเลแล้วมีลูกแล้วก็มีต้มขมนี่ดูหน้าตาของต้มขม ต้มขมนี่สดแบบขมๆครับมันจะแกงอ้อมเนื้อต้มขมครับ อาหารเหนือกินลาบกินซ่าครับเดี๋ยวรอดูลาบ ลาบควายครับลาบหมูโอ้
โอ้ โอ้อ๋อมีพิเศษด้วยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ลาบควายครับดู
ลาบควาย
ว้าวอันนี้คือ
ลาบหมูโอ้
ลาบหมู ดู
บอกผมไปบอกกับป้าว่าลาบกับลูกเหมือนกันไหมป้าเอามาให้ทดลองเลยอ่ะ
อ่าอันนั้นลาบหมูแล้วนี่ลาบอันนี้ดิบหมดนะเราไม่เอาสุก
รีบด้วยป้าโท
ดิบ อันนี้ก็คือใครอ่าใคร ใครชอบความอลังการความขมครับก็เขามีน้ำดีเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะ
มีน้ำดีส โอ้ จัดเต็มเลยนะ
สดแบบ เอาใส่ต้มขมเนี่ยแน่
ครับ
จัดเต็ม พูดแล้วก็จัดกันเลยไหม
อืม เอาที่จะรอช้าดิ
น้ำลายน้ำลายไหลแล้วนะ
ท้องร้องหลายรอบแล้วเนี่ย
ถึงเวลาครับถึงเวลาแล้วครับจัดจัดจัดครับมาแล้วครับเมนูแรกอันนี้คนนครปฐม จริงๆนครปฐมเนี่ยเขาเลี้ยงหมูเยอะนะ
ใช่
โอ้กินหมดไหมเนี่ย
โอ้ย
พอแล้วนะทีนี้เนาะ โอ้
นี่ป้าอะไรเขานึกว่าเรามาสี่ห้าคนหรือว่ายังไงเนี่ย
นี่ เอาพูดแล้วให้อันนี้ชิมหน่อย นี่คือลูเจียงไฮ้ครับแต่ว่าคือบาวนครปฐมมาชิม
คือผมไม่เคยกินนี่ไงหมี่ไงแต่ผมจะเอาหมี่ด้วยนะ
เออใส่มีด้วย
คือต้องมีหมี่ด้วยใช่ไหม
ต้องมีมีด้วย
อ่าดูปกติผมไม่เคยกินหมี่เขาจะคนอย่างนี้หรือว่าหมี่นี่โรยหน้าเอา
คนคนเลยคนนิดๆหน่อยๆครับอย่าไปใส่เยอะมันก็จะจืดไปใส่มีไม่มี
อ๋อเหรอ
บาง
เอาบางๆอ๋อไม่เคยกินหมี่ไงก็เลยสงสัย
ๆอร่อยเนี่ยโตโต้กินแล้วติดใจมากนะครับเมนูนี้
ใหญ่ๆเลยนะ
ใช่
เลือดแดงๆนะอันนี้มันเป็นเนื้อส่วนไหนอะ
ครับ เนื้อลำลูกคือต้องเนื้อสันใน
สันในนะ
เนื้อสันใน เนื้อสดเลือดสดนะครับ
อือหือ
กินเครื่องเทศ น้ำลายมันไหลนะ
หอมมาก
อันนี้กินกันนิดหน่อย
หมักแวน
พริกทอดกัดพริกทอดไปครึ่งเม็ด
อีกแล้ว จะจะไม่กินพริกนี่ให้กินพริกกันนั้นนี่มันก็ไม่เผ็ดหน่อยๆอยู่นะ
อ่าแต่มันก็จะหอม พริกทอดเขาก็จะหอม
อืม หอมหอม
กินกับนี่ผักอะไรก็ได้สักหน่อย
แล้วก็อยากกินผักขมๆอ่ะผักอะไรนะ
ลองชิมดู ลืมชื่อมันอะใช่ไหม แล้วมันลายผมไหลตามมาเนี่ย
ขมไม่มาก
ไม่มากไม่มาก
อืมกำลังดีโอ้แต่อร่อยมากรสชาติดีครับอีกคำหนึ่ง
โอ้กินคำใหญ่มาก หิวข้าวจริงนะเนี่ย
อร่อยครับ คือเนี่ยที่พ่อพ่อนะไม่กินแต่ว่าเป็นลาบเลือดไงแต่เนี่ยคือเป็นลูกอะไม่เคยกินไง
อ่า ชวบเขาให้
อืม
อืมได้ไหม
อืม
เคยเคยกินหรือยังลูกนี่
แล้ว
ถ้ามามาร้านปลาไหลต้องสั่งกินครับสี่สิบบาทเองครับนี่นะ ลูกเนี่ยสี่สิบบาท
อืม
คนๆครับ
ข้างในมี
เลือดหมูสดๆเขามีอุ้ยทำยากครับ
หมูกรอบอร่อยมากเลยข้างในเนี่ย
มีมันมีเขาใส่เครื่องปรุงไว้เป็นร้อยอย่างแล้วนะ
เหรอ
กระเทียมเจียวหอมแดงเจียวขิงเจียวตะไคร้
อืม
ทอดจนกรอบหนังจนกรอบหลายอย่าง
หมดแล้ว
ไม่มีกลิ่นคาวนี่นะคาวไหม
ไม่ขาว
ไม่มีคาวการันตีครับ signature ของที่นี่เลยแหละ
อ่ะจะหมดแล้วเนี่ย
โอ้ อันนี้ยังไม่กินกับข้าวเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวซดเลือดเอาแทนข้าวก็แล้วกัน
เอาอีกจานไหม
พอแล้วนี่กินไม่หมดแล้วเนี่ยลุงเด่น
เอออ่ะเราต้องกินกันนี่ เส้นจีดิบอันนี้
หืม
นี่คือเส้นจีหมู คนเหนือห้องบักแก้ว เขาจะแช่น้ำแข็งมามันจะเย็นหน่อย
มันจะเด้งหรือว่ากินอย่างนี้เลย
จะเด้งลอง กินเลยกินเลยเวลากินลูกเราก็กินกันนี้
อืม
โอ้
นี่อะไรเนี่ย
เอามาเพิ่มครับนี่เป็นดอกแครครับ
โอ้ยเส้นนี้มันทำไมมันมันนุ่มนิ่มจังอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
เออ
นี่เขามีเทคนิคการทำ
เนี่ย มัน
ออกแบบมาสำหรับ
มันดิบจริงเหรอ
ดิบ
กินไม่เหมือนดิบเลยนะ
ดิบเลยดิบเลย
เหรอ
ดิบเอาแช่น้ำแข็งไงให้มันกรอบ
อ๋อน่าจะมีเทคนิคเออกรอบมาก
นี่คนเหนือชอบกินมากอ่าอันนี้กินกับนี่ มันจะเข้ากันดีใช่ไหม
อืม
จริงๆเขาจะมีมันคอด้วยนะ
อืม
แล้วลองอันนี้ดูนี่ดอกแครลวกเมื่อไหร่น่าจะมาให้เราชิม
ดอกแครเหรอ
เอามือใช้ก็ได้ใช้มือก็ได้แต่กินเยอะมันขมนะ ดอกแคบ้านดอกแคป่า
อืม
เป็นไง
ขมนิดหน่อยขมกว่าผักอันนี้หน่อยแต่ว่าอร่อยดีเข้ากัน
เออเออ ไปเดี๋ยวนั่งชิมกันเนี่ยดีกว่าครับโรงเรียนก็หิวข้าวแล้วครับ มาถึงเวลา ถึงเวลากินเลย เป็นยังไง ชิมดูหรือยังไหนกระติบข้าว
หมดไปแล้ว
ลูกลูกได้ใจอยู่ไหม
รู้หมดไปแล้วตอนนี้จะชิมอย่างอื่นแล้วลองกินอะไรที่มันสุกๆมาดิ
ครับ
คอหมูย่างก็น่ากินนะเนี่ย
อี พี ที่สิบหกนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบห้าถ่ายเมื่อสิบเดือนก่อนกับป๋าเคนที่เคนเคยมากินร้านนี้นะ
โอ้นี่มันหยดดิ้งเลยนะ
ครับนี่ลาบควายอะเนี่ย
เดี๋ยวลองกินนี่ก่อนลองกินไอ้นี่ก่อน
ชิมลู่ชิมลู่
หมูย่างอืม
ชิมลู่
อืมหมูย่างอร่อย
เลือดสด
อืม คอหมูย่างอร่อยมากเลยไม่ต้องจิ้มอะไรเลยคือ ไอ้เครื่องหมักเขาเข้าเนื้อเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืมหอมหอมมันหวาน เอออร่อยอ่ะ
อืม
อืม
ลูกเด็ด
อืม อร่อย
ได้นะ กับข้าวไม่แพงนะ
อืม
สี่สิบบาท ลาบห้าสิบบาทหกสิบบาท
ลองลาบเลือดดิว่ามันจะเป็นยังไง ลาบเลือดนี่ถ้าบ้านผมอะ
ไม่ลาบหมู
เออไม่ไม่ไม่ใช่ลาบเลือดใช่ไหม
ไม่ใช่ลาบ
ลาบหมูอ๋อลาบหมู
ลาบหมูจะเป็นลาบดิบ
อ๋อเป็นลาบดิบเหรออ๋อ
ลาบดิบ แต่เขาจะโรยด้วยหมี่
แล้วก็เหมือนมีหอมเจียวไง
มีเจียว
อืม
จะหอมกลิ่นเครื่องเทศ
อืม
จะหอมกลิ่นเครื่องเทศ อร่อย หอม
อืม
ดีไผ่นี่
อร่อยดีวัวคุณลุงเด่นไงโอ้อร่อยอร่อย
อืม ถ้าไม่อร่อยจริงป้าไหลแม่มาเป็น
แม่มาอยู่เนี่ย
ปรุงลาบร้านนี้นะครับ
ใช่เพราะว่าร้านนี้ขายดีไงกลัวเสียลูกค้า
ใช่
เราต้องเอามา ไว้ติดร้านเลยอ่ะเป็นไงอ่ะ อันนี้ต้มอะไรต้มข้างในหรือว่าไง
ต้มขม
ต้มขมเนาะ
ลองชิมดูมันจะขม
อือหือถูกใจ หอมอ่ะ อือหือ
ไง
อืมอร่อยทุกอย่างอ่ะ แกงฮังเลบ้านบ้านอะไรเนี่ย หมูนุ่มมาก ไอตรงเป็นสามชั้นอ่ะแทบละลายเลยแต่ขออีกชิ้นหนึ่ง แต่ชิมมันครบทุกอย่างอ่ะ
ครับ
โอ้ต้มขมอร่อยมากอ่ะ
อร่อยไหม
อืม
ถ้าไม่ขมเอาดีใส่นะอันแน่
อ่ะดีแล้วอยากกินกันรสชาติเพียวๆอ่ะไม่ต้องแบบมีน้ำจิ้มไง อืมสุดยอด อร่อยทุกอย่าง เมนูพวกพวกหมูพวกอะไรเนี่ยป้าลายทำอร่อยหมดเลยนะ
ใช่ไหม
เนื้ออร่อยเออมันเขาย่างได้นุ่มแบบ เขาทำได้นุ่มอ่ะแล้วเครื่องเทศเข้าเข้าถึงเนื้อ
เนี่ย ลองชิมดูบักแก้วอ่ะ เด็ดมากนะ
เราชิม
ดิบนะ
แล้วลูกโดดทำไมเอามาเยอะจังเนี่ย
อันนี้ตักมาเอง
ใครสั่ง
อันนี้ตักมาเองไม่ใช่เหรอพริก
ลูกโดดไอ้เนี่ยเนี่ย
เอาเกียรตินะ
เออ
อันนี้น่าจะเป็นเวลาเย็นๆหน่อยเนาะมีเครื่องดื่มอะไรหน่อยๆ
อืม เออก็แบบ
ห่างจากสนามบินเชียงรายมา ประมาณห้ากิโล
อืม
ถึงห้าโลครับ สามโล ชิมดู
วันนี้อิ่มแน่นอน นี่อยู่ถึงเย็นเลยไงไม่กินข้าวเช้าเพื่อมากินนี่แหละ
ถ้ามาก็อย่าลืมลาบควายต้มขม ลู
ปกติดังหมูแล้วมันจะเหนียวใช่ไหมอันนี้คือมันมันมันละลายจริงอะเนี่ยอันนี้คือดังหมูนะแบบกินแล้วแบบไม่ต้องเคี้ยวอะไรมากเลย คนแก่กินได้อ่ะ อืม
วิธีการทำแกงฮังเลเนี่ยตุ๋นเป็นวันนะครับ
อืม
ตุ๋นเป็นวัน
ดูงานโอ้นุ่มมากเลยแบบละลายจริง ร้านนี้เด็ดเลยเห็นลุงเด่นลงคลิปบ่อยก็เลยอยากมากินก็จัดมาอีกหนึ่งร้าน
มาถ่ายสิบหก อี พี นะครับ
อืม
บางที เอฟ ซี ตามมาจาก เมื่อไหร่มากินหนองคายนะครับ ลาบควาย
อืม อืม เฮ้ยอร่อยว่ะ
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยชมอะไรอร่อยขนาดนี้นะ
จริง กินเยอะก็ดูเรากินเยอะมากเลย ฟังตรงๆนะ
สงสัยจะได้มาทำช่องอาหารแล้วมั้งเนี่ย อันนี้เอาดูอ่ะ
ไม่เอากลัวโรงเรียนไม่กลัวโรงเรียนไม่ไม่ไม่ที่ถ่ายไงไม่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 แย่งโรงเรียนถ่ายหรอก
อืมต้มผม เริ่มดีนิดนึงนะอันนี้นะ
อืม
อืม
อะไร
ผมกิ๊กกับนี่
มัน
ร้านนี้เปิดตั้งแต่ แปดเก้าโมงอ่ะจนถึงทุ่มสองทุ่ม เปิดตั้งแต่แปดแต่ว่าคนจะ พีคพีคเลยคนเต็มๆนี่คือตั้งแต่สิบโมงจนถึงบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมงยังเต็มอยู่
คนเยอะผมก็ว่าเขาก็รองรับทันนะเขาบริการเร็วดีเรามาสั่งแป๊บเดียวไม่ทันได้
ได้ได้
อะไรมากเลยปุ๊บมารอแล้ว
ครับ
เนี่ย มันต้องกินแบบเนี้ยถึงใจเห็นไหม
หมู
อืม
หมูย่างไงอ่ะ ยังไง
หอมมาก โอ้นุ่ม อืม
ผมมองเลย
อืม
แล้วร้านนี้อีกอย่างนึงคือมันไม่แพงแหละ
อืม ได้
คือมานั่งกินคนเดียวเนี่ย ลาบจานแกงอ่อมจาน กินได้หมดนะ
ครับ
ข้าวเหนียวอีกร้อยกว่านิดๆเองครับ
อืม อืม
ลาบหมูก็ใช้ได้
อืม
ลาบเนื้อแต้ๆ
ดูดีมากอันนี้ก็เอาใส่ดีบัวไปได้ป่ะ
แล้ว
ลองชิมดีบัวคุณลุงแดงเขาหน่อย
ดอกแค่ปลา แค่ปลาหวาน
อืม
นะ
อร่อย
เพิ่มเลยไหม
อืมว่าว่าไม่หน่อยดีแล้ว
มันมันจะแบบขมแบบปลาแรมปลาแรมนะขมแบบเฟื่อนนะขมพอเราลืนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะหวานครับ ถ้าเป็นดีดีแท้
อร่อยเครื่องในเขาต้มได้อร่อยมากคือเขาต้มเขาต้มได้แบบความสุขกับมันได้ที่ยังไม่ต้องเคี้ยวมากเลย ไม่เหนียวนะไส้นี่คือแบบเอาลิ้นดุนเลย
การตุ๋นนี้ก็น่าจะตุ๋นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับถึงจะมาขายกันวันเนี้ย
อืม เนี่ยเนื้อทุกอย่างคือถ้าถ้าไม่ใช่เนื้อนะเป็นพวกไส้พวกอะไรนุ่มหมดเลย
ครับ คือทำวันนี้ขายอีกวัน
อืม
ของการตุ๋นเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเนี่ย แกงฮังเลต้มขมเนี่ย ตุ๋นวันนี้แล้วพรุ่งนี้ถึงจะขาย
แต่แล้วก็ต้องทำรอง
ตุ๋นตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น แล้วมาขายตอนเช้า
อืม
เพราะถ้าว่ามันทำแล้วขายเลยมันไม่ค่อย มันไม่กลมกล่อม ลาบควายเหมาะแท้ๆครับ
อืม
ช่วงนี้พาอันแน่ออนทัวร์รีวิวร้านลาบ
ดีกำลังยาก มาถึงนี่ก็ต้องกินร้านต้นตำรับดิแต่บ้านผมอ่ะ ภาคกลางมันไม่ใช่ต้นตำรับไงก็จะมีอีสานกับเหนือใช่ป่ะ
ครับ
กินก็คือแบบบางทีว่าเป็นแบบได้สูตรมาก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ไม่ใช่ต้นตำรับต้นตำรับที่ทำร้านประจำเงี้ยแล้วคนเยอะๆเงี้ยมันไม่ใช่ไง
นี่เหมือนต้นตำรับ
คนละอย่างกัน มาเงี้ยดีแล้ว อือหือ
กินลูกเสร็จก็กินบักแก้ว บักแก้วนี่ก็สดๆแช่น้ำแข็ง อืม
อ้วนแน่เลยอยู่กับโรงเรียนบ่อยๆเนี่ยน้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วไปชั่งกิโลมาอยู่กับโรงเรียนน้ำหนักมีถึง ขึ้นสองสามโลแล้ว
เดี๋ยวตอนเย็นนี้เดี๋ยวจะเอาของเอาดีวัวไปส่ง ที่อำเภอเทิง พญาเม็งราย
อืม
ตัวเมืองเชียงรายนะครับตอนนี้ร้านตัวเมืองเชียงรายก็มีขายนะเนอะในตลาดน้ำสวัสดิ์ครับ ตรงข้ามกับร้านหมูชมพู
อืม ชักจะอิ่มแล้วเนี่ยโรงเรียน
อืมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ กินเยอะมากแห้งฮังเลนี่เน้นหมูเน้นเนื้อเนี่ยผมหมดไปถ้วยเนี่ยโรงเรียนยังไม่ขยับเลยดูตัวเองยังไม่อิ่มเลยมาให้คนอื่นไม่อิ่มดูดิ
เขาไม่ได้ให้กินนิดเดียวเขาก็กินไป อันนี้หวดแบบ
อ้าวก็ผมไม่ได้กินมานานแล้วผมก็ต้องกินเป็นธรรมดาไงอืม
หมูอร่อยจริง
อืม อร่อยต้มข้างในอร่อยนี่ก็อร่อยแกงเลคือทุกอย่างแหละ
อร่อยมากเลย นุ่มหวานหวาน
นุ่มหอมด้วย
ย่างอร่อย มาไม่ต้องครับพี่น้องเจ้าเหนือเนอะ ลู่เจียงไฮ้ลู่เจียงใหม่ลู่ลำปางลู่ลำพูน ลู่เมืองแฝกครับมาเจอกับลู่เจียงไฮ้ครับวันนี้
อือหือ อือหือ ดูดีมีราคา
ครับ กินอย่างนี้หายคิดถึงบ้านเลยแหละ
อืม อือหือ
ลูกที่สี่สิบบาท สดไปเลยโตโต้ คนลาวจากนครหลวงเวียงจันทน์มากินอ่ะดีใจเลย
อืม
มันไม่เหมือนลาบเลือดนะ ลาบเลือดเขาไม่มีเครื่องเทศ
อืม
ถ้าเป็นลู่เหนือเนี่ยมันจะมีกลิ่นเครื่องเทศ ที่ดับกลิ่นคาวดับทุกอย่าง
แกงฮังเลโรงเรียนไม่ไม่กินเลยเนี่ย
กินอยู่ในระหว่างกินลาบก่อนเนาะ
มันจะสะ โอ้คนละสองอันครึ่งดีกว่า ท้องเธอเริ่มปั่นป่วนแล้วเนี่ย กินอิ่มมากเลย อือหือ อันนี้เขาใส่เครื่องเทศถึงมาก
นะ
กำลังดี เครื่องเทศถึง
อันนี้ไม่ได้สั่งนะเนาะ
เขาอยากนำเสนอไงเออใช้ได้เลย
ลองชิมก่อน
แกงอะไรก็ไม่ผิดหวัง น่ากินว่ะ
แกงฮังเลแกงฮังเหนือ ใครเอาช้อนกดลงไปเนี่ยละลายเลยนะ
เออ
ดูนะ ขาดเลย
อร่อย
หมูตุ๋นหลายชั่วโมงครับ อืม อร่อยมาก
อร่อยไงเราให้ดูในสองอันครึ่งไงถ้าเกิดว่าปล่อยไม่ได้ผมหมดไปแล้วเนี่ย
เอาเอาอันพอแล้วผมจะกินลาบเอา
อ๋ออิ่ม ไอ้นี่ไอ้นี่ผมตักหลายรอบเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยต้มเครื่องในเนี่ยแจ๋วมากเลย หอม ขมกำลังดีเลยเอาเอาดีวัวใส่ไปหน่อยนะ
ลาบควายครับลาบควาย ลาบควายกินแบบนี้เลย ลาบควายครับลาบควาย
อืม
ผม หวานเผ็ดหอมเครื่องเทศ
อืมคือต้มข้างในก็อร่อยอ่ะ ต้มข้างในอร่อย
มา ต้มผม
คือทุกอย่างที่เขาทำตุ๋นตุ๋นใช้เวลานะต้มอะไรเงี้ยนานนะกว่าจะกว่ามันจะแบบว่ากินเรากินง่ายๆอย่างเงี้ย
นาน นาน
มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าจะแบบทำปุ๊บเอามาให้ลูกค้ากินเลยไง
น่ต้องตุ๋นตั้งแต่ตอนเย็นอ่ะเอามาขายอีกวันหนึ่ง
อืม อืม
ลาบควายแกเหมาะ ผมติดใจลาบควายแหละ การทำเครื่องเทศเนี่ย ทำไมลาบเจ้านั้นรสชาติเป็นแบบนี้ลาบเจ้านี้รสชาติเป็นแบบนั้นความสำคัญอยู่ที่เครื่องเทศ
ครับ
เครื่องเทศในการทำลาบมีมีหลายสิบชนิดครับ เพราะอาจจะบางร้านบอกบวกบวกอย่างอื่นเพิ่ม บางร้านเน้นเครื่องตัวนี้
อืม
รสชาติร้านลาบแต่ละร้านเลยไม่เหมือนกัน
อืม
ร้านลาบต้นข่อยก็จะเน้นไปอีกแบบร้านลาบ
อืม
อันนี้ก็จะเน้นไปอีกแบบรสชาติจะไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อร่อยคนละอย่าง
กินจะไม่ลงแล้วเนี่ย ถ้ากินหมดนี้ท่าทางจะไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวเราขับรถไปอำเภอเทิงแล้วเนี่ย
คานเลยเนี่ย
ไปส่งดีต่อ
<laughs> หลับแน่นอน
เพื่อนๆที่อยากได้ดีว่าก็ ทักมาได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้นี้เลย ไอ ดี ไลน์ นี่นะครับ นี่ มีบริการส่งให้ฟรีนะครับเอ้ยส่งทั่วฟรีส่งทั่วไทยหกสิบบาท ส่งฟรีไม่เหลือกำไรครับกำไร ได้หลักบาทอะ กำไรไม่ได้เยอะอยากให้เพื่อนๆได้ชิมอะไร ขวดหนึ่งได้กำไรหลักบาทนะไม่ได้หลักไม่ได้หลัก ขวดเล็กแพ็คละ ขวดเล็กสามสิบบาท
เออเมื่อวานเมื่อวานไปแม่สาย ใช่ป่ะ
ครับ
ผมขอซื้อลูกเรียนต่อสองขวดอะ ปรากฏว่าจะจะเอาไปให้เขาจะให้เอาไปฝากเขานี่แหละปรากฏว่าเขาเห็นเนี่ยเขาบอกว่าไม่แพงนะ ขอขอขอบคุณใจเลยเพราะว่าขายตามห้างเนี่ยโอ้สองร้อยได้ลูกนิดเดียวเอง
พวงนี้พวงนี้เดียวเอามาใส่ไม่ถึงขวดครับ
เออ อะไรเขาดีใจใหญ่เลยอะ แต่โรงเรียนก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บตังค์ โรงเรียนบอกให้เอาลองชิมดูสองขวดเพื่อติดใจค่อยมาอุดหนุนกันใหม่ได้อะ
การันตีจากร้านลาบป้าไหล่ครับ ดีผมมีผ่านอย.เรียบร้อยนะ
ผ่านอย.ด้วยไง มันมันมันการันตีเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความสะอาดได้หมดเลยนะ
สุดยอดเลย มีโอกาสได้มาเชียงราย
ครับ
ลองมาแวะชิมได้ครับร้านลาบป้าไหล่ตั้งอยู่ที่บ้านฟาร์มนะครับอำเภอเมืองเชียงรายนะมั้งเนาะบ้านฟาร์มนะครับมาไม่ถูกก็ search search ใน Google เลยร้านลาบป้าไหล่
เจอแน่นอน
แผนที่มันก็จะนำพามาที่นี่ได้เลย
รถจอดเยอะๆดินหน้าร้านเนี่ย
รถจอดเยอะๆมาตอนสิบเอ็ดโมงไม่มีที่จอดด้วยต้องไปเช่าที่ฝั่งโน้นจอดเขาเก็บสิบบาท
อืม อืม อืมโอ้ขนาดนั้นเลย
นะบ้านตรงนั้นผมเห็นป้ายอยู่ว่าเขียน
คือรถเต็มอะต่างข้างถนนก็เต็มร้านป้าไหล่เต็ม
เต็มข้างบ้านแกก็เต็ม
ก็คือ ไม่ต้องไม่อยากรอนานเอารถไปจอดฝั่งนู้นเลยแล้วก็เข้ามารอเออดูดีนะ
ครับสิบบาท อ่ะ
โอเคนะ
อืม
อ่ะเดี๋ยว
ก็ลุงเด่นกับอาแน่ก็จะกินกันต่อนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะไปส่ง
คิดอะไรก็ไปส่งส่งดีบัว
ให้อาแน่ไปช่วยส่งของก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เออเนี่ย อ่าได้ค่าแรงเนี่ยนะยังไม่คุ้มเดี๋ยวต้องมีอีก
นะตอนเย็นอีก
<laughs> กินเหล้าเชียงของ
เอายูทูบเบอร์คนติดตามเจ็ดแสน sub มาช่วยแบกของครับช่วยยกของยกเก้าอี้ยกยกดีวัว
ได้ได้
เออ
เลี้ยงข้าวด้วยกันแล้วกันแค่นั้นจะกินจะกินจุหน่อย
ครับ ครับ <laughs> ก็คลิปนี้ขอตัวไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวคลิปนี้ลุงเด่นกับอาแน่ออนทัวร์ไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เผ็ด เดี๋ยวขอน้ำแข็งหน่อย
มา
อร่อยมากเลย
เอาแก้วเอาแก้วมาเลย ผมอิ่มไงอร่อยไง จุกเลยอ่ะ
มีมีอะไรห่อห่อได้นะ ไม่พอห่อเนาะ
มันก็ไม่รีบรีบไปนะมันมันก็หมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
อืม
ก็มีแต่เครียดเครียดก็ไม่เอาดีกว่า
เอาละ สุดยอด
ได้